สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ความลับของผมอีกอย่างหนึ่ง ผมใช้มันมานานแล้วนะครับสำหรับไอตัว FireFox Focus เนี่ย ใช้ไปทำไมเหรอ ก็คือมันเป็น อืมมันเป็นแอปที่แบบว่า เวลาเรา เคยเปิด Safari แล้วแบบ เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเป็น อืมเป็น private นะ เพราะว่าเว็บนี้ดูแล้วเข้าแล้วไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนรู้เรื่องพวกคุกกี้อะไรเป็นอย่างดีนี่นะ คุณจะรู้ว่าแบบเว็บอะไรบางอย่างเนี่ยเราเข้าไปแม่งคุกกี้แม่งเต็มเลยไม่รู้มันจะเป็นจะเอาข้อมูลกูไปทำอะไรของมันก็ไม่รู้บริษัทมันเจริญจากการเก็บข้อมูลของกูหรือไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมไม่ยกตัวอย่างดีกว่าว่ามันเป็นเว็บอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าผมเจอพวกนั้นบ่อยแล้วกันนะ แล้วก็ เอ่อ ไอตัว FireFox Focus เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่มีแท็บนะครับ มันมีแค่ช่องใส่ address แล้วก็ใช้เป็น Search Engine ได้ เราก็สามารถตั้ง Search Engine ได้ด้วยนะครับว่าจะเอาเป็นอะไร แต่ผมตั้งเป็น DuckDuckGo เพราะว่า รูปแบบการแสดงผลบน FireFox Focus มันออกมาดูดีนะครับ ใครจะเลือกใช้ Google ก็ได้ เพราะว่า Google เนี่ย มันดีดีที่สุดเป็น Search Engine ที่หาข้อมูลแล้วดีที่สุดตลอดอะ่ะ ไม่เคย ไม่เคยผิดหวังกับ Google นะเออแต่ DuckDuckGo นี่แม่งบางทีมันก็มั่วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ถือว่าใช้ได้อะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไป หาข้อมูลพันล้านแสนล้านอะไร ซึ่งมันหาในอินเทอร์เน็ตไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าไร้สาระแล้วเราก็ อืมเหมือนกับเล่นไปเรื่อยมากกว่านะครับ ตัว FireFox Focus เองก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรมานานมากแล้วนะ มีแต่ ปรับปรุงเรื่องบั๊ก อะไรนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ บางอย่าง ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ อย่างเช่นเนี่ย Safari Integration เนี่ยคืออะไรผมก็ไม่รู้เลยนะ ถึงใช้มาถึง ห้า ปีแล้ว เกินกว่า ห้า ปีได้มั้ง ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าไอ้ Safari Integration นี่มันคืออะไร แล้วไอ้ Siri Shortcut เนี่ยผมก็ไม่เคยใช้ได้เลย มีปัญหากับมันตลอดนะครับ แต่ประโยชน์ของมันก็คือเราเข้าเว็บไหนเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะโดนติดตาม ไม่ต้องกลัวเรื่องคุกกี้ ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องเราจะ เต็มไปด้วยข้อมูลที่แบบว่า เฮ้ยมันมาอยู่ในเครื่องเราทำไมอ่ะอะไรประมาณนี้นะ เออซึ่ง พอเราเล่นเสร็จอ่ะ เรากดถังขยะตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นการลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ได้ท่องไปอ่ะแล้วมันติดตัวเรากลับมาเนี่ยมันลบทุกอย่างหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ FireFox Focus ก็คือปลอดภัยนะแต่ว่ามันใช้กับอะไรที่ต้องล็อกอินไม่ได้นะนั่นคือข้อเสียของมัน ดังนั้นก็แบบว่าสำหรับคนที่แบบ ต้องหาข้อมูลเยอะๆหาข้อมูลหยาบๆอะไรประมาณนี้อืม ใช้ FireFox Focus เนี่ยดีที่สุดเพราะว่า มันไม่ต้องกลัวเรื่อง malware ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรซอฟต์แวร์แอบแฝงอะไรทั้งอย่างทุกอย่างอ่ะไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัย ความที่เราต้องห่วงเนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับ ก็ ก็อยากจะฝากไว้ว่ามันปลอดภัยตรงนี้นะครับ เอ่อ นอกนั้นก็คงไม่มีอะไร แต่ว่า ถ้าคนที่ใช้แบบบางเว็บบ่อยๆอ่ะเราก็จะมีวิธีมีวิธีเหมือนกันนะ อย่างเช่นเราใช้ Facebook บ่อยๆนะครับ เราก็ คือไอ้ FireFox Focus เนี่ยมันไม่มี bookmark เว้ย เออ มันไม่มีแท็บไม่มี bookmark ดังนั้นเวลาเราใช้เนี่ยมันก็ ยากเหมือนกันนะ เนี่ย ถ้าเราจะ เข้า Facebook ง่ายๆ แล้วก็ add link to auto complete ปั๊บใช่ไหมแล้วคราวนี้พอเราจะเข้า Facebook มันก็พิมพ์ ปั๊บมันก็จะขึ้นมาเลยเป็น Facebook เลยนะครับ อันนี้เป็น auto complete เป็นระบบ auto complete ของมันนะครับ ก็ จะง่ายกว่า การที่เรา จะมาหา bookmark หรือว่า แต่ว่ามันก็ถ้าใช้ bookmark เยอะๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนอะ เออ เเราก็มา manage ตรงนี้ได้ด้วยเมื่อกี้ เออ นี่ก็จะเป็นเว็บพวกที่แบบว่าผม ไม่อยากให้มันมีคุกกี้ จริงๆก็ไม่อยากให้ดูหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อพวกคนในบริษัทพวกนี้มาดูหรือว่าสาวกพวกนี้มาดูแล้วแบบจะโมโหประมาณว่าอุ้ย ดูมินอะไรนะ โอเค แล้วก็ตรง top site เนี่ยจะให้ดีปิดไว้นะครับ เพราะว่าเวลามัน auto complete เนี่ย มันเป็นจะเป็นขึ้นมาเป็นเว็บที่เราไม่ไม่อยากจะเข้าตลอดเลยอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกไปก็คือพวกเว็บที่ต้องมีการล็อกอินนี่ใช้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะไม่รองรับคุกกี้นะครับ สวัสดีจ้า